ได้เวลาแล้วเนาะค่ะ หลังจากอุบอิบมาบ่ฝันจักเที่ยฝันแต่อันว่าคนพระมาบ้านแล้วก็พาญาติโยมมาบ้าน
ครับผม
เที่ยเดียวสุดนั้นก็เลยทะเบียนบ้าน149เนาะค่ะ
อืม
บาดนี้เมื่อคืนนี้หลังเล่าออกว่าสิจุดธูปขอปู่ขอย่าตามเว้ากันเนาะ
ครับ
สิขอเลขล่างอย่างเดียวว่าซั่น
อืม
ถ้าลืมซั่นตัวบัดนี้พอลืมแล้วก็นอนนอนแล้วมาสะดุ้งเอาตอนตี 3ตี 4เฮ้อว่าซั่นนอนจนสิแจ้งลืมขอเลขปู่ว่าซั่นเฮ้อข่อยลืมขอเลขปู่คิดในใจแล้วก็เลยจั่งใดมื้ออื่นจั่งขอก็ได้ว่าซั่นเลยเข้าไปนอนต่อพอไปนอนต่อค่ะ
อืม
มีผู้หญิงผู้หนึ่งมาซิมบาดนี้ เอาบ่ขอก็ให้ได้คือเก่าเด้ว่าซั่นเลขล่างว่าซั่นผู้หญิงเด้บ่แม่นปู่เด้บัดนี้ เป็นผู้หญิงมาเด้บัดนี้
อืม
ผู้หญิงนี้ย่า ย่าไหมครับผม
สงสัยอันผู้ปู่นี่ว่าให้กินรายวันไปก่อนก็แตกซุมื้อซุมื้อเนาะมื้อวานนี้ก็น้อยก็ออกสู่น้อยเอาโลดอันปล่อยน้อยไปก็ออกสู่น้อยสู่อันเอาโลดเนาะมื้อวานก็ได้ แต่ว่าลาวบ่เข้าลาววังวันพุธนั่นจังเข้า922ตรงๆเลย โอ้ยคันเลขใหญ่ออกจั่งซี้คือสิมีแฮงยาวเลยเนาะพี่น้องเนาะเอา3ตัวตรงๆ เบิกทรัพย์ก็เลยว่าก็เป็นเลขฝันคือเก่าหั่นล่ะฝันว่าพระมากุ้มเข้าบ้านแล้วเอาญาติโยมมามีแต่แม่ญิงพระน่ะมาองค์เดียว ก็เลยว่าอย่าฟ้าวเปิดบ้านมันรกว่าซั่นโอปอเราบ่ฟังฟ้าวไปเปิดบ้านให้เขา ทะเบียนบ้านน่ะ149เนาะค่ะ ตัวรองก็146 9กับ6ตัวเดียวกัน ตัวเน้นน่ะ149บาดเมื่อคืนฝันว่าผู้หญิงมาซิมใส่หูเลขล่างน่ะ ปู่บ่ขอก็ให้ได้อยู่เพิ่นว่า ไปซื้อ23เด้อกับ28เพิ่นว่า เพิ่นน่ะว่าจั่งซี้
อ
ในเมื่อืคืนนี่น่ะก็เลยสะเดิดตื่นก็เลยท่องมา23
ม
28จนตื่น ก็เลยว่าเอ้าเลขคือบ่งามแท้ซั่นเดะในความคิดว่าเจ้าของผัดไปมักพ.ศ.พี้นะแต่ว่าก็ออกลาวดีดีออกน้อยดีดีเนาะไปมักวันที่24แล้วก็วันเกิดเนาะวันที่24นี่พ.ศ. 2530อายุ37ปีเจ้าของผัดไปมักตัวนี้บัดเพิ่นมาบอกมันหั้นบ่แม่นตัวนี้เนาะอันนี้เว้าให้ฟังมันใกล้พ.ศ.เกิดผู้ใดจะไปน้อยก็ได้เนาะค่ะมื้อนี้ไปฮานอยก็ได้เนาะค่ะนี่สามารถไปฮานอยได้นะคะ
กับข้าวรายวันได้ค่ะ
2530 24ก็ออกดูแล้วก็ยัง37เนาะค่ะอยู่บ่มาก็มาตัดเอาอยู่นี่ตัดเอาอยู่
37 ฮานอย
2530นี่จับไปนอยได้
อันนี้คือ ฮานอยวันนี้ใช่ไหมครับผมตัวนี้
ค่ะ แต่ว่าก็มันก็ออกหมดแล้วเนาะก็จะเหลือ37นั่นแหละ แต่ก็ไม่แน่30จังสี่ก็ได้ อันนี้ไปห้าน้อยเด้อค่ะ เด้อไปห้าน้อยได้นะคะ มือนี่เนาะค่ะ บาทนี้มารัฐบาลไทย ถามว่าไปรัฐบาลไทยได้บ่ถ้ามันตรงเลข FC มากะ เลือกเอาตัวที่เฮามักไปได้เนาะค่ะสำหรับชุดวันเกิดนะคะ แต่ว่าตัวเน้นๆตัวเน้นๆคืออันชุดนี้นะคะ เป็นชุดเลขฝันแล้วก็เลขย่ามาบอก ชุดนี้ย่ามาบอก2328เนาะค่ะเนาะตัวร่องกับ37เป็นอายุกับ24เนาะค่ะ อันนี้รัฐบาลไทยงวดวันที่
30
30 ธันวาคม 2566 ขอให้โชคดีเด้อค่ะเด้อ507 นี่คือเลขธูปจุดสองเทือ ตรงสองเทือไปปล่อยเล่าวไปปล่อยน้อยก็ออกอยู่50เมื่อคืน5005ออกถึงสองน้อย แต่ว่ามันจุดคือกันแท้ว่าสั่นเลยมักไปเลขใหญ่เนาะค่ะ507นะคะ547นี่ก็ชอบเป็นชุด3ตัวนะคะ ข้างบน547มาจังใดเป็นสูตรคำนวณของเบิกทรัพย์นะคะ วิ่ง5วิ่ง4วิ่ง7ก็เลยจับคู่กัน งวดที่แล้วกะ057กับออก57เนาะค่ะคำนวณมันเข้างวดนี้กะระวัง57อาจหรือสิมา75ก็บ่จักเนาะตัวเก่าบาดนี้149นี่คือความฝันเนาะค่ะ แต่ร่องไป146นะคะ แต่ว่าชอบส่วนตัวมัก23ค่ะ เลขล่างกับบนชอบ149นะคะ รอง507กับ547เนาะค่ะตัวมัก เห็นบ่เดี๋ยวไล่ไปที่ละอันเนาะ
ครับ
อันนี้คือสรุปหวยรัฐบาลนะคะ ใกล้มือละมั้งมื้อนี้ก็23ล่ะ
ใช่ครับผมใกล้แล้ว
ค่ะปู่ยังบ่มา แต่ถ้ามีจังใดเด็ดเด็ดเน้นๆแขนๆบาทสุดท้ายก็จังสิสรุปแขนๆมีแต่ยามาบอกเริ่มมาละค่ะได้2 3 507เป็นเลขธูปจุดซ้ำ2ครั้งได้2ครั้งนะคะ ได้507ตรงๆ เลขฝันกับ149ค่ะ ตัวเน้น146ก็ซื้อ10 บาท20 บาทก็ได้กันตัวใดบ่มักเฮาก็ตัดออกเนาะค่ะ ส่วนเลขบน2ตัวบน FC ก็จับเอาเนาะค่ะมักคู่ใดก็จับเอาเนาะเบิกทรัพย์บ่ทันได้เน้น2ตัวบนเนาะค่ะ มีแต่เลขล่างเนาะค่ะเนาะเห็นบ่ทางพุ่น
ครับ
เห็นเบิดจะส่องอยู่ดอกเนาะก็ลองไปเสี่ยงเบิ่งสำหรับผู้ใดเพิ่นอยากได้ดึงลอตเตอรี่ก่อนกับชุดข้างล่างเนาะค่ะ23 28 24แล้วก็37เนาะค่ะ
23 ปู่มาเน้นให้ย่ามาเน้น
ย่าแหม่ปู่บ่ทันมาอยู่ปู่ว่าให้กินกับข้าวรายวันก็แตก3ตัวแตก2ตัวอยู่บ่เซาได้แต่กับข้าวรายวัน
อันนี้ไปนอยได้ไหมครับ
ไปน้อยเอาชุดนี้ซะมื้อนี้เอา37นี่
อืมไหนไหนตัวไหนตัวไหน
37นี่ไปน้อยชุดนี้เด้อไปน้อยมื้อนี้
อืม
2530กับ37นี่แหละครับ
ค่ะ24มันออกดูแล้วแม่
37นะเน้นตัวเน้นไปนอยคือ37
ค่ะ 37เพราะว่ายังไม่ออกกับเพื่อน
อื
ค่ะ
มครับผม
ทีนี้ขอดูชุด
ได้อยู่ดอกเนาะ
ประหยัดงบหน่อยครับชุดแบบเน้นเลย
ประหยัดงบนะคะตอนนี้ประหยัดงบมีซ้ำนี่นะคะ ขวัญใจผู้เฒ่านะคะ
อืมชุดนี้คือ
กับบ่แน่โค้งสุดท้ายอาจสิเม็ดเดียวก็ได้ขวัญใจผู้เฒ่าเนาะ
อืม
ต้องรอฟังปู่กับย่าพอเลขของเบิกทรัพย์จะเป็นรอปู่กับย่ามาเน้นนะคะ
อันนี้ขวัญใจผู้เฒ่า
ขวัญใจผู้เฒ่าหยิบลอตเตอรี่ไปก่อนเด้ออีปออีแม่ถ้าชอบเนาะค่ะเป็นแนวทางมีเข้ามีหลุดให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมอันนี้ประหยัดงบนะคะ
อืม
บนแล้วก็ล่างเนาะค่ะบน149ล่าง2328ค่ะ ชอบส่วนตัวก็23นะคะ FC มักตัวใดกับพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะเนาะ อันนี้ชุดประหยัดงบนะคะสำหรับผู้จะเอาไปเสี่ยงก่อน กับ2ตัวล่างกับพึ่งปล่อยเนาะค่ะเพราะว่าพึ่งได้เมื่อคืน
เอา แล้วย่ามาบอกยังไงครับเบิกทรัพย์เมื่อคืน
อัน เจ้าของลุกขึ้นมาเข้าห้องน้ำตี 3ตี 4นี่ล่ะเลยว่าโอ้ยว่าสิขอปู่มาขอบอกเลขล่างก็ลืมเลยว่าก็เว้าแล้วก็นอน บัดนี้ย่ามาซิมข้างหูว่า ปู่บ่มาก็บอกได้อยู่เด้เพิ่นว่าย่าก็บอกได้เด้เพิ่นว่า ก็เอา
อืม
2328หั่นตัวล่างเพิ่นว่าจั่งซี้เมื่อคืนนี้พอดีว่าได้ เอ๊ะหรือสิเก็บไว้ก่อนหรือสิปล่อยไปโลดหรือสิท่าปู่ก็เลยนั่งคิดโอปอเลยว่าปล่อยไปโลดเพื่อ FC เพิ่นมักเพิ่นไปดึงลอตเตอรี่เพื่อเพิ่นฝันดี
อืม
เทิงก็ย้านไปซ้ำกันหลายหม้องมันสิอั้นเพิ่นว่า ก็เลยเอาปล่อยก็ปล่อยแต่ว่าปู่บ่ทันมาเดะงวดนี้จักเป็นจั่งใด โค้งสุดท้ายพู้นน่ะค่ะเพิ่นว่าให้
ยามาแทน
ปู่เพิ่นให้โชคกับข้าวรายวันน่ะแหมลาวน้อยไปซั้นแหมแตกดู๋ดู๋ อันแนวเราซื้อบ่เป็นซื้อบ่ได้น่ะแหม
อันนี้คือเลขงามาบอกเนาะ
<laughs> เอา ได้ไปนี่ เห็นไปโอปอ
ยามาบอกแทนปูเนาะ
ค่อยๆเลื่อนนะครับ
ย่ามาให้แทนปู่เลขล่างหั่นน่ะปู่ท่านมา
อันนี้คือชุดประหยัดงบใช่ไหมครับ
ชุดประหยัดงบนะคะแคนแคน
ชุดเต็มก็มีนะครับเอาขอดูชุดเต็มอีกรอบนึงนะครับเบิกทรัพย์
ชุดเต็มอีกรอบนึงครับผม
อันนี้ชุดเต็มเต็มนี่คือกัน149
ครับ
146แล้วก็เลขธูป507ชอบนะคะเลข0547วิ่ง5วิ่ง4วิ่ง7สำหรับเลขวิ่งเนาะ
ครับ
มีชุดเต็ม
อ่ะขอดู
เขียนเลขวิ่งให้จักบาทกันนะ เขียนแนววิ่ง5วิ่งเลย
ไหนขอดูชุดเต็มก่อนนะครับ
วิ่ง 5วิ่ง 4วิ่ง7นะ
มีชุดเต็มนะครับผมสำหรับคนที่มีทุนเยอะๆ
แต่ว่าเบิกทรัพย์ก็ซื้ออัน3ตัวโลดเด้507 547 149 146จั่งซี้นะซื้อ3ตัวโลดจั่งซี้นะ 2 ตัวจั่งค่อยสิเน็กออกมา
บนเป็นบนล่างเป็นล่าง วิ่งนั่นก็ไอ้บัว
วิ่ง5วิ่ง4วิ่ง7อันนี้บัดนี้มาเบิ่งเลขวิ่งผู้ใด FC ว่าเอาแต่เลขวิ่งถือก็ดีใจแล้วล่ะเบิกทรัพย์เพิ่นว่าแต่ผู้ใดจะวิ่งนะคะบนล่างนะคะวิ่งบนล่างวิ่ง5วิ่ง4วิ่ง7งวดที่แล้วก็เข้าวิ่ง0วิ่ง5วิ่งจิกวิ่ง7เนาะมา2เนาะ
อืม เลขวิ่ง
อืม
จับคู่กันถือเสยพุ่นน่ะงวดที่แล้วก็ได้
ครับ
ครับผู้ใดบ่จับก็ห้าสี่เจ็ดตามตัวแล้วเนาะ
อันนี้เป็นเลขสูตรเลขวิ่งค่ะ
อืม
บ่ต้องวิ่ง
ครับผมอันนี้ก็เป็นแนวทางของเบิกทรัพย์นะครับผมย่ามาบอกนะครับปู่ยังไม่มานะฮะย่ามาบอกเลย2328นะครับ FC ครับ นะครับเป็นตัวเลขที่ย่ามาบอกนะครับคือตัวนี้นะฮะ23กับ28นะครับผม ส่วน507ก็คือเป็นเลขที่จุดธูปแล้วมันตรงกันนะครับเนาะครับก็ลองใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับทางช่องเสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับผมคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ